CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมในแผนที่เป็น formation 4-2-2 นะครับซึ่ง 4-2-2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลัง 4 กลางรับ 1 ตัวฝั่งขวา ฝั่งซ้าย center field กลางรุกคู่ CF 2 ตัวซึ่ง น่าจะเป็นแผนโนหนึ่งที่คนชอบใช้นะครับถ้าผมใช้เดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการจัดทีมว่า เราทำแบบไหนใช้แบบไหนนะครับแบบฉบับจารย์ต้องเป็นอุบายนะครับพี่น้องคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นอุบาย by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นอุบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับ โอเค ไปดู นะครับว่าแผนนี้ยังไง ทำไมคนถึงเล่นกันเยอะทีนี้ครับ ถ้าจะว่า แผนนี้นะครับถ้าใครได้แผนนี้ก็ เส้นแผนตามนี้นะครับหรือในสัปดาห์นี้ นะครับไม่ต้องไปแต่งแผนไม่ต้องขยับแผนอะไรทั้งสิ้นนะครับให้พวกเรา มาเลือกสโมสรนี้นะครับก็คือกดไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่ best team ครับ โอเคครับทีนี้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น1ทีนี้ตามหาสโมสร AS โมนาโกนะครับโอเคกดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้โอเคกดที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็ Default นะครับก็จะเป็น 4-2-2 ซึ่งไม่ต้องปรับอะไรเลยฝั่งขวากลางรับอยู่แล้วฝั่งซ้ายก็ center field อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับตัวนี้ผมจะใช้ long ball counter นะครับพี่น้อง ดูในทางการจัดทีมนะครับจัดทีมแบบของผมที่เล่นนะที่เล่นเข้ามือนะครับโอเคไปดูตำแหน่งแรกครับตำแหน่งผู้รักษาประตู นะครับ ผมจะแนะนำอีกครั้งก็แล้วกันสำหรับผู้รักษาประตูนะครับในทางการอัพการเพิ่ม skill เผื่อใครเพิ่งมาติดตามช่องนะครับ ทีนี้ครับผู้รักษาประตูของ ในเกม eFootball Mobile นี้จะมีอยู่ 2 สไตล์ด้วยกันก็คือสไตล์ที่เป็น Defensive Goalkeeper แล้วก็ Attacking Goalkeeper นะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือจะเป็น Defensive Goalkeeper นะครับนี่โอเคนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็น Defensive Goalkeeper นะครับตัวนี้ มันก็จะ อยู่ในบริเวณนี้นะครับพี่น้อง มันก็จะ ไม่ออกไปตัดบอล1และไม่ออกไปตัดบอลจะอยู่บริเวณในกรอบ6หลา ข้อดีของสาย defense ก็คือ ไอตัวนี้นะครับ เมื่อเจอ Blitz Curler บอกเลยว่าไม่มีการหลุดตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ข้อเสียของเขาก็คือถ้าเราไม่ลากเขาออกไปตัดบอลนะครับ เขาจะไม่ออกไปตัดบอลเลย สมมติว่ามันจำเป็นจริงๆมันออกไปอยู่นะบางครั้ง แต่มันที่อยู่ที่ไหวพริบของเรานะครับ ว่าเราจะเลือกเขาออกไปหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นสาย attacking โอเคครับ สาย attacking คือตัวไหนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอย่างเช่น อลิสันเบเกอร์นะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นี่ครับ นี่ตัวนี้ก็คือจะเป็น Big Style Attacking Goalkeeper ก็คือถ้าสมมติว่าบอลหลุดมา ถ้าเราเจอโค้ช Link Up นะครับ ผมจะแนะนำโกสาย Attacking นะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ได้เจอโค้ช Link Up สาย Defense ผมว่าตอบโจทย์กว่านะครับพี่น้องโอเคนะครับส่วนตัวแล้ว มึงจะ Link Up หรือไม่ Link Up โอเคนะครับ อยู่ที่เราชอบเหมือนเดิมโอเคนะครับทีนี้ครับเราจากการอัพนะครับ สมมติว่าเราจะอัพสูตรเดี่ยวนะครับ ผมแนะนำนะครับผู้รักษาประตูทุกวันนี้และก็ใน patch นี้ผมแนะนำให้เป็นตัวสูงไว้นะครับ ไม่ว่าใครจะมีไม่มีเป็นที่เช็ค มีกูตัวยังดีนะครับกูตัวโคตรเหนียวทุกร่างเลย โอเคครับหรือจะเป็นเอลิสัน ก็เหนียวนะครับพี่น้องโอบักแจกก็เหนียวนะครับนี่นะครับอย่างน้อยก็190ขึ้นก็แล้วกันถ้า185ผมว่าสุ่มเสี่ยงมากนะครับ มันเร็วก็จริง แต่ผมว่ามันตัวเล็กมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ทีนี้ แนวทางการอัพต่างๆนะครับ เน้นเลยนะครับ5กำลังนี้สีฟ้าหมด แต่ผมจะให้เน้น GK Awareness GK Reflex ปฏิกิริยา และก็ GK Lead การยืนตำแหน่งผมว่าโคตรสำคัญเลยนะครับ โอเค ทีนี้การ ทำไงให้ผู้รักษาประตูเหนียวนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ เราเห็น แดนหนึ่งของเราไหมครับนี่แดนหนึ่งของเรา เราจะแบ่งสนามเป็นแดน1แดน2แดน3โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อถึงแดน1ตรงนี้นะครับ เราถอยลงมาก่อนนะครับ ถอยเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ที่ผมแนะนำในคลิปก่อนๆครับ แล้วก็ถอยเป็นเส้นตรงแบบนี้ ถ้าจะให้ผู้รักษาประตูเหนียวไม่ได้ยากเลยพี่น้อง เหมือนเราใช้เตะบอลชีวิตจริงแหละ เนี่ย ทำมันก็ได้ครับ ปิดมุมให้เยอะที่สุดนะครับ นี่ปิดมุมให้เยอะที่สุด แล้วก็ อย่ากด match up ค้าง เราจะกด match up ก็ต่อเมื่อ อยู่ มันอยู่ในแดนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเท่านั้น แต่ถ้าสมมติว่า ฝ่ายตรงข้ามกับลูกบอลเนี่ยมันอยู่ไกลตัวของผู้เล่นของเราเนี่ย ระวังนะครับพี่น้อง double touch นี่หายเลยนะครับ ใน patch นี้โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ครับ ข้อแรกก็คือ ปิดมุม ข้อที่2ก็คือการเล่นตำแหน่งกองหลัง เราอย่าไปเข้าพรวดนะครับนี่ วิ่งแบบเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ วิ่งเป็นเส้นตรงแบบนี้ มันจะเข้าเขตอันตราย คิดซะว่า ยังไงมันก็ต้องมาหน้าปากประตูเราอยู่แล้วมันจะเปิดโหม่งเกมมิ่งเราเอาตัวสูงไหมครับกองหลังครับโอเคนะครับตามนี้ โอเคทีนี้ วิแบ็กนะครับก็อย่าไปเข้าพวดแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่เนี่ยครับลากมันลงมาครับอยู่บริเวณกรอบเขตโทษครับนี่วิธีของผมนะอันนี้วิธีของผมนะครับไม่รู้ว่าวิธีใคร เล่นแบบไหนก็ช่างแต่ผมว่า วิธีนี้ผมใช้มาได้ผลสุดแล้วสำหรับการเล่นกองหลังไม่ว่าจะเป็น back four พวกนี้แหละครับเราจะเข้าพวนระวังนะครับพี่น้องโอเคตามนี้ส่วนกองหลังครับแนะนำ build up คู่กับ The Destroyer แต่ถ้าเป็น Off Style ก็ไปตั้ง ตัวนี้นะครับเป็น Defense เป็น Defense นะครับ1ตัวแต่ที่จริงถ้าค่าพลังมันดีอยู่แล้วเราไม่ต้อง ไปปรับอะไรนะครับแนะนำครับ กองหลังสูง1ตัวกองหลัง มีความเร็ว1ตัวอย่างนั้นก็ส่วนสูงก็180ขึ้นก็แล้วกันนะครับอย่างเช่นตูรามพ่อทุกสถาบันนะครับทั้งเร็วทั้งอึด ทั้งเกมรับดี ลูกโหม่งผมว่าไม่ได้ใช่ปัญหาแต่ถ้าเจอแบบไอ้พวกโคเลอร์ไอ้โคเลอร์ไอ้สูง200กว่าเมตรเนี่ยก็มีปัญหาแม่งทุกตัวแหละเพราะว่า1บวกกับ skill 2บวกกับค่าพลัง jump ไอ้พวก jump สูงแล้วก็มี bullet header โอ้ยระวังนะครับเราต้องดูคู่ต่อสู้ของเราด้วยนะครับว่าเขาเล่นแบบไหนเราต้องแก้เกมนะครับพี่น้องโอเคนะครับทีนี้แนวทางการอัพกองหลัง ไปดูนะครับ แนวทางการอัพกองหลังนะครับ สูงไว้ก่อนครับแล้วก็ต้องมีความเร็วครับแผนนี้อย่างน้อยต้อง90ขึ้นและก็ speed ต้น ถ้าจะว่าจะให้ดีเลยก็อย่างน้อยก็85นะครับแต่ถ้าคิดเหล่จริงๆต้อง70สีส้มก็แล้วกันนะครับแล้วก็การเล่น defense ต่างๆเนี่ยมันสีฟ้าหมดนะครับ ถ้า ผมว่าทั้ง4ค่าพลังนี้ไม่ว่าจะเป็น defensive awareness tackling aggression defensive engagement สำคัญหมดอัพแม่งให้มันสีฟ้าหมดเลยนะครับ speed jump physical contact แล้วก็อยากเล่นง่ายก็ balance ดีและที่สำคัญครับ สิ่งหนึ่งที่ นักเตะเราหรือทีมเราจะได้เปรียบก็คือการใช้สองเท้าของนักเตะ บอกเลยว่า กองหลังจะเก่งไม่เก่งนะครับผมดูเท้าที่ข้างที่ไม่ถนัดบวกกับค่าพลังนี่แหละครับ จะไม่สนใครครับถ้าเล่นเข้ามือก็เอาตัวนั้นโอเคนะครับตามนี้ส่วน skill ครับ5 skill เกมรับ1-1นะครับต้องมีเลย1 man marking interception blocker แล้วก็ skill ลูกกลางอากาศ heading แล้วก็ aerial superiority ทีนี้เราเล่น long ball counter ครับ skill ส่งผมว่าแม่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งยาวส่งสั้น เราเล่นส่งสั้นแทงยาวๆ1แหละต้องมี rotate pass 2 through passing นะครับ เอาใส่ไปเลยครับแล้วก็ skill หนึ่งที่โคตรสำคัญ one touch pass weighted pass ใส่ไปเลยนะครับพี่น้องส่วน skill เกมรับอื่นๆว่าจะเป็น sliding tackle ผมแนะนำให้ใส่เลยนะครับซึ่งภาคนี้เราวิ่งตามหลังกองหน้าก็ช่างครับเราไปสไลด์ข้างหลังแม่งโคตรแม่นนะครับถ้ามี skill นี้โอเคนะครับ ไม่ได้ฟาวด้วยนะแต่เราต้องกะจังหวะดีๆถ้าว่าเขากำลังแตะบอลมาอยู่มันก็อาจจะโดนใบแดงแรกได้นะครับพี่น้อง สมมติว่าเราประชิดก็กดสไลด์เลยกดปุ่มยิงนั่นแหละครับโอเคนะครับตามนี้ ทีนี้ฝั่งขวาฝั่งซ้าย ถ้าสมมติว่าเราชอบสาย attacking ทั้งคู่ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมแนะนำสองข้างนี้ค่าพลังเกมรับต้องดีหน่อยนะครับพี่น้องอย่างเช่น ผมใช้ฟิลิปลามคู่กันกับไอของฟรีนี่โคตรดีนะครับนี่ฟิลิปลามนะครับ ผมใช้ไปประมาณพันกว่าแมตช์โอเคนะครับนี่ค่าพลังเกมรับดีนะครับ ที่ผม มันเป็น attacking fullback ก็ช่างครับ แต่ค่าพลังเกมรับมันดี มันเล่นเกมรับดี แล้วก็รุกดีเปิดมุม gaming ได้นะครับ เล่นง่ายนะครับ ที่สำคัญใช้ส่งเท้าได้ดี เล่นได้หลายฝั่งนะครับ อีกหนึ่งที่ผมชอบใช้นะนักเตะเล่นได้หลายตำแหน่งผมมีเพิ่มแม่งเลยครับดูครับ <laughs> ดูครับนี่แล้วก็ skill ส่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าไม่มีเอกคอสซิ่งก็เพิ่ม pinpoint crossing through passing one touch pass outside curler นี่ one touch pass นะครับ low lofted pass นี่ skill ส่งนะครับ แล้วก็ส่ง control ก็เพิ่มให้ทุกตัวก็ยิ่งดีเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนี่ของฟรีที่จับต้องได้ง่าย ผมลองเล่นไปอีกอันนึงผมเล่นเยอะแล้ว แต่ ID นี้ผม ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นานๆทีนะครับ ก็ปั้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเล่นไป 9 แมตช์ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าใครจะอัพผม อัพ auto นะครับ ตัวนี้เป็นอัพ auto แล้วก็ผมก็ไปเพิ่ม booster นะครับ booster นะครับแหม ดูครับโคตรสารพัดตำแหน่งพี่น้องนักเตะของอาจารย์ต้องเป็นบายต้องสารพัดตำแหน่งนะ ถ้าว่าตัวนี้ป่วยมันก็ต้องเอาลงมาเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ แล้วก็นี่ใช้ถุงเท้าที่ดีกำลังก็ตามนี้นะครับถือว่าใช้ได้เกมรับได้ผมของ gaming ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะไอตัวนี้โอเคนะครับเล่นง่ายด้วยนะครับ balance ดีแล้วก็นี่ครับ boost dribbling นะครับเป็นน้อง skill ก็ตามนี้เลยครับ through passing lofted pass one touch pass control acrobatic clearance ผมบอกเลยว่า ใครที่ สายตัวนี้นะครับ สายฟรีผมว่ามีตัวนี้ทุกตัว มีตัวนี้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ส่วนไอตัวนี้เป็น anchorman ครับจบเลย นี่มีใครมีเวลาตัวนี้ไม่ต้องไปเปิดแล้วนะครับ ตัวไหนเก่งแม่งก็ช่างครับ ผมว่าไม่สู้ตัวนี้สักคนนะครับนี่โอเคนะครับ มันมีไอ้ตัว bug อีกตัวหนึ่งนะไอโอนาน่าถ้าใครสมมติว่าสายฟรี ไปเปิดได้นะครับโอนาน่านะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ ไอ้พวกแบบแนวทางการอัพ skill เหมือนกองหลังหมดเลยนะครับ แต่กำลัง ต่างๆ กำลังต่างๆนะครับ นี่ ส่งสั้นส่งยาวแล้วได้ส่งอยู่แล้ว speed ต้องดีนะครับ เหมือนกองหลังเลยใช้ถุงเท้าอย่างน้อยก็ high นะครับ ส่วน skill ก็เหมือนกองหลังเดะเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ กลางรับผมไม่ชอบไอ้ตัวเล็กว่ะ เหมือนมีเอ็ดการ์ดาวิด มิเกเล่ผมมีหมดทุกตัวนะครับ แต่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอะไรครับมัน มันเร็วก็จริงนะครับ เร็วกว่าเวลาก็จริงแต่ เวลาลูกกลางอากาศมันเสียเปรียบเขานะครับ เวียร่าสูง 192 แต่ speed เวียร่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เขาก็เลยยกให้เวียร่าโนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ฝั่งซ้ายครับ ผมใช้ box to box ที่สามารถยิงได้นะครับ ยิงได้แล้วก็เสริมครับ double touch sole control ถึงได้ double touch แบบ special double touch ก็เสริมเข้าไปนะครับ ก็คือเสริมฟิปแฟบ skill ยิง double touch ยิง บอกได้ว่าตัวนี้มันจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย AMF ผมจะใช้ box to box ถึงจะเป็น off style แต่ไอ้ตัวนี้มันจะลงมารับครับ นี่มันจะลงมารับด้วยนะครับ มันจะแน่นขึ้นบอกเลยว่าแผนนี้ทำไม meta ทั้งรุกทั้งรับ แน่นจริงๆนะครับ เวลารุกมันจะขึ้นไปแบบนี้นี่ที่จริงแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ชอบไอ้พวกปีกมากกว่านะครับ แต่ มันจะ feel คล้ายกันเดี๋ยว feel คล้ายกันนะครับ เหมือนหน้าสี่เลย เวลาบุกเราจะเป็นเหมือน 4-2-4 มันก็เลยบุกง่ายนะครับ คนเลยชอบ ทีนี้เวลาเรารับมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะลงมารับด้วย มันจะเป็น 4-4-2 ทันทีนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้แล้วก็ ฝั่งขวาครับเป็น hole player เพื่อจะเติมเติมอยู่แล้ว อันนี้มันก็เติมอยู่แล้ว ขึ้นสุดลงสุดนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ ใช้ส่งเท้าได้ดีทั้ง 2 ตัวยิ่งดีนะครับนี่ยิงไกลดีๆยิงไกลดี double touch ยิง double touch ยิงนะครับ แต่จะว่าถ้าใครใช้ off style สาย off style ก็ อาจจะว่ามีเมสซี่ไม่ใช่ Creative Playmaker อะไรแบบนี้ แล้วก็ตั้งเป็น attacking ตัวหนึ่งก็ได้นะครับattacking ตัวหนึ่งขึ้นไป ไอ้ box to box ไม่ต้องตั้ง attacking มันก็ขึ้นไปนะครับ ตามค่าพลังมันนั่นแหละครับ โอเคนะครับ ส่วน skill สำคัญของAMF ก็คือไอ้พวก through passing กับ one touch pass ต้องมีนะ แล้วก็ skill ยิง ถ้าจะว่าขาดแคลนจริงๆ ก็แนะนำเพิ่ม long range shooting แล้วก็ dipping shot จบพี่น้องโอเคนั่นก็เสริม double touch sole control double shoot โอ้โคตรดีนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาฝั่งซ้ายผมจะแนะนำ ตัวที่ผิวนะครับผิวแทงบอลได้ดีอย่างเช่น ผมใช้โซเลสล่างนี้ที่จริงมัน107นะ100 108นะครับ แต่ผมอัพสุดเดี่ยว ถ้าใครจะลอกแบบนี้นะครับ 5 4 9 8 15 1 1 ก็คือไปเพิ่มกระโดดนะครับ ทีนี้ค่าพลังโซเลสแม่งโคตร bug นะครับ อัพแบบนี้ ลองเล่นแล้วคุณจะติดใจแน่ ผมไปเพิ่มไอ้พวก ball control dribbling tight vision ที่จริงร่างลิเวอร์พูล ผมว่ามันควรจะ ไอ้พวก ball control dribbling tight vision เนี่ยต้องดีเลยนะครับสำหรับโซเลสอย่างมากเลยครับ ก็คือถ้าทำมาดีแล้วใครจะไปเปิดตัวอื่นอะไรแบบนี้นะครับ นี่ค่าพลัง attacking minute 92 เลย finishing 91ใน heading โหม่งได้ด้วยนะครับ ปกติแล้ว up auto heading โคตรกากพี่น้อง โอเคนะครับ ทีนี้ speed กับ speed ต้นได้อยู่แล้วครับ balance ผมเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใช้สุดท้ายดีโคตรดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ โซเลสร่างบาร์เซโลนาแล้วก็ร่างลิเวอร์พูลผมว่าผมดูทันทั้ง 2 ช่วงนะครับ ผมว่าร่างลิเวอร์พูลแม่งหลบเลี้ยงได้ดีกว่าร่างของบาร์เซโลนาอีกนะครับ ทีนี้ก็เพิ่ม striker instinct ครับ แล้วก็เยี่ยมกันครับกองหน้าคู่ ผมว่าต้องมีนะครับ1 one touch pass แล้วก็ไอ้พวก through passing นะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเสริมนะครับ through passing นะครับโอเคนะครับโรมินิเก้เหมือนกันครับ ผมก็อัพสุดเตี่ยวนะครับ เกียร์นะครับ เป็น goal poacher คู่หรือจะใช้โฮตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เป็น goal poacher แล้วก็โฮอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีไอ้พวก one touch pass แล้วก็ two passing เสริมเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ตัวสำรองก็ trick ของผมก็คือ super sub คู่กันกับ Fighting Spirit ใส่แม่งทุกตัวเลยครับ ตัวสำรองนะครับ บอกเลยว่าลงปิ่นยิงนะครับพี่น้องตัวนี้รางวัลเคาน์เตอร์จะจัดไปนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับ 4-2-2 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับมีคนขอเข้ามาจะต้องจัดให้นะครับ ถ้าใครอยากได้แผ่นไหนเพิ่มเติมนะครับเวอร์ชันไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องปัจจุบันด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ